อะไรวะ กาดึบ
อ่า เริ่มเป็นไงละ
เกิดดื้อ
ไก่
มันเริ่มเป็นไง
โอ้กระดึบดินแล้ว
มุด แล้วมันก็หยุดค้าง
เพราะว่ามันตายเพราะขาดอากาศหายใจ
อือ
มันยังจะฆ่าตัวตาย
อือ อือ
ยุบไม่ได้แล้วชนหัวตัวเอง
อะดืบ
กายืบ
กระดืบ
หางมันนี่เหมือน ไส้เดือนของใครวะเนี่ย
สิเดือว่าเองกระดือกระดือ
เอาหนอนมาด้วยสิ
โหดึบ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 เร็วอะ
ไส้เดือนมันมุดเข้าไปในดิน
แล้วมาเข้าไปในดินที่หมด
ยังไงเข้าไปตัว
เอ้ยตัวนั้นตัวนั้น
ไอตัวนั้น
ตัวนั้นโคตรใจเลยอะตัวดื้อมันตัวว่ะ
มีหลายคล้ายเคียงกับพีทมากเลยอ่ะ
ตัวนั้นโผล่มา
เฮ้ย มันบอกอยากนอนอัปเดตจัง
ตัวนั้น
ครูขาขออนุญาตไปดื่มน้ำนะคะ
ให้ดูตัวนั้นดิ บุ๊บบุ๊บบุ๊บ
งั้นตัวของแกจะโผล่มาจากดินแล้วเนี่ย
เฮ้ยพีทเส้นเลือดเองหลับไหลมันไม่ใช่เดือนอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยใส่ลุง
โหอันนี้เส้นเลือดพีทเต็มๆเลยนะเนี่ยใส่ลุก